ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับช้างก็ได้เตรียมตัวกันนะครับออกไปแห่เทียนแล้วนะครับ นี่ครับขบวนของเรานะครับแต่งตัวชุดสวยนะครับ นี่พี่สร้อยเพชรของเราอยู่ด้านหลังนะครับนี่ครับ ก็ประมาณบ่าย 3นะครับเราจะเริ่มแห่กันครับถึง4 โมงประมาณนี้ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับฝนน่าจะไม่ตก ครับแต่ก็มี อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับน่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ก็พายเอกสิทธิ์นะครับ อันนี้พระเกโพนะครับอันนี้ พี่ดอยนะครับ หลังสุดพายปุ๊สมใจนะครับ เอ้ยไม่ใช่นะครับปุ๊ พายปุ๊นะครับอยู่ข้างหลังสุดนะครับไม่ใช่ปุ๊สมใจนะครับ ลายเอกสิทธิ์นะครับ ลายสวยงามมากเลยนะครับลายไฟนะครับ เขียนโดยอาจารย์เปิ้ลนะครับ
ลายที่เขาไม่ซื้อ
สวยงามมากเลยครับ นี่ขบวนช้างกำลังเริ่มจะไป แห่กันนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับก่อน ฝนจะตกนะครับวันนี้ก็กำลังทยอยกันไปแห่ครับ อันนี้ไพ่ป่องนะครับ นี่ก็เป็นอีกขบวนนะครับ เป็นแถวเลยนะครับวันนี้นะครับช้าง68เชือกนะครับประมาณ70เชือกนะครับ